สาบซ่อนรัก
สาบซ่อนรักเป็นความประสงค์ของคณะเจ้าภาพต้องการชมเรื่องนี้ทีมงานศรรามนำ้เพชรจัดให้ไม่ขัดใจขอให้ความสนุกในการชมการแสดงในเรื่องนี้ กันทุกทุกคนครับ
อ้า
เฮ้
ว อ้า
เฮ้
ว อ้า
เฮ้
ว และสำหรับฉากแรกจะพาพี่น้อง พบกับ ดาวร้ายปริญญาตรี พบกับดาวร้ายลงแชมป์ รับบทเป็นกษัตริย์นามว่าเล็บสิง กราบเพราะว่ารับใช้กับพี่น้องด้านหน้าเวที และติดตามไปด้วยพระเอกนักรำจากจังหวัดอ่างทอง พระเอกน้องตัว หรือว่าน้องรุ่งอรุโณทัย กราบเพราะว่ารับใช้กับพี่น้องด้านหน้าเวทีสำหรับฉากแรกพร้อมด้วย น้องเกดแก้วซันสปอร์ต พร้อมด้วยน้องอัน จากบ้านบัวหลวง น้องนนทวัฒน์พรเทวา ห้าศิลปินฝ่ายชายสำหรับฉากแรก จากท้องเรื่อง สาบซ่อนรัก
องค์จอมกษัตริย์เล็บสิง ผู้ใหญ่ยิ่ง ยศศักดิ์ หัวใจเป็นแผล เพราะแพ้รัก มันสอนมาปักอกฉัน แค่นี้ฉันไม่เคยเลือน ก็เพราะมีเพื่อนทำเจ็บ มันน้ำยอ ต่อหอกเล็บเจ็บใจไอ้เทพรังสรรค์ มันแย่งคู่เราไป ตั้งหลายปี ความเจ็บครั้งนี้ อีกนาน
ส่วนเรานี่นามลาสวง ก็อยากจะทวงทายทัก พี่หลงเนื้อเหลืองไอเรื่องความรักน้องอยากบอกทักพี่ท่าน
ทั้งสี่เหล่า พลรบดูทวนคบเข้มแข็ง พอที่จะรวมมารวมแรงหากมันคิดมาแย่งเยอะยัน รับตำแหน่งราชครูผู้ให้ความรู้ตำรา พระองค์ต้องเก่งด้านวิชาสติปัญญาเชี่ยวชาญ
เมื่อแผลอักเสบองค์เทพรังสรรค์เมื่อสูบฉีดซ่านหวาดเสียว เล็บสินไม่สมไม่ได้ชมแม่เสียวนั่งหน้าซีเสียวใจสั่น ควรยกพลช้างพลมา แล้วบุกไปฆ่า พวกมัน
ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ขอพระองค์ด้วยพระเจ้าค่ะ ถวายบังคมเสด็จพี่ด้วยเพคะ
เจริญสุขเถิดเราทหารหารของข้า พร้อมด้วยอนุชาของพี่
รับพระเจ้า
เหตุการณ์เมื่อครั้งอดีต
ขอบคุณครับ
มันยังตราตึง รับรางวัลหน่อยขอบคุณครับ
ขอเวลากันนิดหนึ่งนะครับสำหรับจากนี้ ขอบคุณรางวัลและหน้าเวทีและรางวัลออนไลน์ด้วยนะครับที่ มอบให้กับศิลปินในทีมงานของเรา ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับไม่ผิดกฎหมาย ใครจะลอกเลียนแบบก็เชิญ เดี๋ยวขอเวลากันสักนิดหนึ่งครับขอบคุณนะครับ สำหรับทางด้านเจ้าของรางวัลนะครับ
รางวัลออนไลน์ด้วยนะครับ
มอบให้กับศิลปินในทีมงานของเรา ก็ขอกราบขอบคุณเอาชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
เหตุการณ์เมื่อครั้งอดีต มันยังตราตรึงใจพี่ไม่หาย นั่นก็คือสหายรักของพี่มันชื่อว่าเทพรังสรรค์ ซึ่งเราทั้งสองเป็นสหายร่วมน้ำสาบานกันมาแต่พี่ไม่คิด ว่ามันจะกล้าหักหลังพี่ แย่งหญิงคนที่พี่แอบรักไป นั่นคือพินมณี ความเจ็บในครั้งนั้นเจ้ารู้ไหม มันทำให้พี่เล็บสิง ต้องทุกข์ทนทรมานใจ จนถึงทุกวันนี้
ขอเดชะเสด็จพี่ เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ผู้ที่รู้ดีที่สุด นั่นคือเสด็จพี่ แต่น้องเองไม่อยากให้เสด็จพี่ กับเสด็จพี่เทพรังสรรค์ต้องมาทะเลาะกันในเรื่องผู้หญิง และตอนนี้เองพี่ก็มีพี่พินทองมีลูกอยู่แล้วการที่ไปแย่งหญิงอื่นมาครอบครองก้าหม่อมฉันคิดว่ามันไม่สมควรพี่ค่ะ
ขอเดชะฝ่าพระบาท แต่ถ้าเป็นความคิดของเกล้ากระหม่อม กระหม่อมมีความคิดเห็นว่า คำว่าเพื่อนนั้นมันเรียกง่าย แต่จะหาที่จริงใจนั้นมันได้ยากนะ ก็เพียงแค่ผู้หญิงคนเดียว ทั้งๆที่พระองค์รักมาก่อน มันกลับแย่งไปครองได้ ก็ถ้ามันทำเช่นนี้ ก็เปรียบเสมือนไม่เห็นพระองค์อยู่ในสายตาอีกแล้วนะพุทธเจ้า
ขอเดชะพระองค์แต่ถ้าถามความคิดเกล้ากระหม่อมเกล้ากระหม่อมมีความคิดว่าไม่เหมาะสมที่จะเดินทางพระพุทธเจ้าค่ะ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน แต่ถ้าหากว่าเป็นกล้ามองฉัน กล้ามองฉันจะสั่งทหารให้กีทากองทัพใหญ่ เหยียบย่ำแผ่นดินของไอ้เทพรังสรรค์ และชิงตัวองค์หญิงพินมณีมาเป็นของตัวเองพระเจ้า
หุบปากเดี๋ยวนี้นะ
ยุยงส่งเสริม ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ ถ้าไม่ติดเป็นข้าราชการที่รับใช้มานาน กูจะสั่งราชบัณฑุตคุยเสีย
เจ้าละ สมควรที่ต้องหุบปาก
เสด็จพี่
เหตุการณ์ในครั้งนี้ หากแม้ว่าเจ้าไม่คิดจะช่วยพี่ เจ้าก็ต้องออกความคิดเห็น
แต่มันไม่สมควรนะพี่ค่ะ
เจ้าไม่รู้หรอก ว่าความเจ็บในครั้งนี้ มันทรมานมากแค่ไหน เพราะฉะนั้น ในเมื่อไอ้เทพรังสรรค์
เสด็จพี่
มันไม่เห็นว่ากูเป็นสหายกูก็ไม่จำเป็น ที่จะต้องเห็นว่ามันเป็นสหายเหมือนกันท่านแม่ครับ จัดกองทหารให้พร้อม วันนี้กูเล็บสิง จะตีทางกองทัพใหญ่ เข้าสู่เมืองเทพรังสรรค์ เพื่อชิงตัวพิมณี แล้วตัดหัว ไอ้เทพรังสรรค์
พระพี่ไม่ได้จริงหรอก
ช้าก่อนเพคะเจ้าพี่
เสียงทักท้วงจากผู้เป็นพระมเหสี รับบทโดยนางเอกน้องพลอยพรทิพย์และก็น้องแนน
พี่ปิ่นทอง ราชครู ถือว่าเป็นโอกาสดีเลย
ท้อง
โปรดฟังน้ำเสียง ก่อนเล็บสิง จะคิดแย่งชิง พินมณี พอโลกในท้องของเรายังมี จะเสียศักดิ์ศรี อย่าเสี่ยงทั้งทั้งที่มี เมียอยู่ ยายคิดเปลี่ยนคู่ นอนเคียง เจ้าพี่ไหมคะ เจ้าพี่จะทำแบบนี้ไม่ได้นะไหมคะ เจ้าพี่ต้องเสียสติไปแล้วเหรอ
เห็นท้อง
เจ้าพี่
เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับเจ้าเพราะฉะนั้นหลีกทางพี่ไป
ผมจะไม่ยอมให้เจ้าพี่ไป
ปล่อยพี่
ยังไงหม่อมฉันก็ไม่ปล่อยไหมคะ
พี่บอกให้เจ้าปล่อย
หม่อมฉันไม่ปล่อยไหมคะเจ้าพี่
พี่บอกให้เจ้าปล่อยยังไงล่ะ
เจ้าพี่ไหมคะ
เสด็จพี่
ทหาร ยกทัพ
อยู่ท้องการดื้อรั้นคือการเจ็บตัว
ราชครูแม่นม จะทำยังไงดี เอาอย่างนี้ ฟังคำข้า พาเสด็จพี่พินทองกลับพระตำหนักไปก่อนเรื่องราวครั้งนี้ข้าเดินสวนจัดการเอง
เลิกสว่าง
เสด็จพี่
จะให้พี่ทำเช่นไร
เชิญ กลับไปรอที่ตำหนักก่อนเดี๋ยวก็หม่อมท่านเดินสวนจะติดตามเสด็จพี่และเสด็จแม่เอง
เราต้องรีบกลับไป
ก็หม่อมท่านทูลลา
ดูแลตัวเองด้วยนะน้อง
เสด็จไป
ไปแล้วนะเพคะ
ผู้เป็นมเหสี ต้องผิดหวังกับการทักท้วงผู้เป็นพระสวามี